สวัสดีค่ะ งานเสื้อพิมพ์ลายนะคะ เสื้อพิมพ์ลายเสื้อทีมเสื้อกลุ่มเสื้อวิ่งนะคะสำหรับวันนี้มาจากทีม เทศบาลเมืองหนองปลิงนะคะ จากจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองค่ะ สวยๆเลยค่ะสองสีวันนี้นะคะ คือโทนสีน้ำเงินและสีม่วงนะคะ สวยมากสวยสองสีเลยนะคะ จะมีดีไซน์นะคะที่ลูกค้าสั่งมานะคะ อยู่ที่ความชอบเลยค่ะ สีจริงจะเข้มกว่าในกล้องอีกนิดนึงนะคะพอดีแสงดูดนิดนึงนะคะ มาดูงานกันค่ะ จะเป็นงานคอกลมนะคะ เป็นงานเสื้อคอกลม แล้วก็จะมีภาพเหมือนเป็นภาพต้นไม้ แล้วก็มีภาพผู้หญิงผู้ชายกำลังวิ่งอยู่นะคะ และขาดไม่ได้เลยก็คือโลโก้ โลโก้เขียนว่าวิ่งทะลุป่านะคะ เพราะฉะนั้นโลโก้ ชื่อมาแล้ววิ่งทะลุป่านะคะ ที่ตัวเสื้อมีแน่นอนก็คือภาพต้นไม้ภาพป่านั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ งานจริงนะคะ สวยทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงเลย เสื้อสีน้ำเงินนะคะ จะมีข้อความ Urban Forest Run นะคะ ที่เป็นสีขาว ส่วนสีม่วง Urban เนี่ยจะเขียนเป็น สีดำนั่นเองนะคะ ก็จะมี2ดีไซน์ความชอบนะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลยว่าชอบโทนไหนนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ติดต่อได้เลยงานวิ่งนะคะ ติดต่อได้นะคะที่เทศบาลเมืองหนองปลิงนั่นเองนะคะ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ สั่งงานเสื้อเข้ามา งานเสื้อนะคะของทางร้านเราเนี่ยรับผลิตทุกรูปแบบเลย งานเสื้อวิ่ง เสื้อทีม เสื้อฟุตบอลนะคะ เสื้อบริษัท เสื้อหน่วยงานราชการนะคะ สั่งได้ทั้งหมดเลย แขนสั้นแขนยาวคอปก คอวีคอกลม ก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่ 0634499282 นะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะ ที่ @ภูสปอร์ตนะคะสำหรับงานเสื้อด้านหลังนะคะ มาดูกันต่อนะคะ จะเขียนด้านหลังเด่นๆเลย สีเขียว เขียวสะท้อนแสงเขียวเข้มเขียวไล่สีนะคะ สวยมากนะคะ จะเขียนว่าวิ่งทะลุป่านั่นเอง แล้วก็จะมีโลโก้ของหน่วยงานที่ร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ ก็มีโลโก้ใส่ได้ใส่ได้ไม่อั้นได้ทั้งตัวเลยค่ะ ชอบแบบไหนก็ใส่ดีไซน์ได้นะคะ อยากได้ไซส์ไหนนะคะ มีตั้งแต่ไซส์เด็กเลย 26 24 สั่งได้นะคะ จนถึงรอบอก 60 นิ้วด้วยค่ะ งานเสื้อนะคะก็จะเป็นผ้าระบายอากาศแห้งไวนะคะสำหรับงานวิ่งโดยเฉพาะเลย ใส่แล้วสวยเท่แน่นอนนะคะใครอยากได้เสื้อสวยๆก็ติดต่อมานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ